สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพูดถึงเรื่องของซันวงศธรกันบ้าง ไม่ใช่ว่าไม่เคยพูดเนาะก็พูดกันบ่อยแล้วล่ะ เราอยากจะพูดให้ทุกคนทราบนะครับแล้วก็ทุกคนเห็นไปเลยกับความสามารถของผู้ชายคนนี้ ความสามารถนับวันยิ่งจะทวีคูณนะครับทวีคูณขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเรียกได้ว่าตาแตกกันเลยทีเดียวนะฮะกับความสามารถของน้องซัน เห็นความสามารถของแพรวซันแล้ว เรามาดูความสามารถของซันบ้าง น้องซันเนี่ยก็ได้กล่าวล่าสุดนะครับกับบทพระเวสสันดร บทซึ่งมาด้วยความท้าทายมากๆนะฮะ บทนี้ก็ทำหลายคนเนี่ย น้ำตาไหลพรากกันเลยทีเดียวนะครับ น้องซันก็ได้กล่าวนะครับว่าบทนี้เป็นบทชั้นสูงที่ซัน กลัวไม่กล้าเล่น กลัวหรือไม่กลัวครับกลัวเนาะ <laughs> กลัวไม่กล้าเล่น ขอบคุณที่วันนี้ตัดสินใจกล้าเล่นเออสวมบทพระเวสสันดรสิ่งใดไม่มีคำว่าทำไม่ได้เราต้องทดลองและพัฒนากับตัวเองในรอบๆด้าน นะครับขอบคุณทางวัดแป้นทองนะครับขอบคุณบ้าน เอส เอ็น พี แล้วก็อีโมจิขอบคุณหัวใจสีแดง การกระทำจะพิสูจน์ในความสามารถ เราผิดบ้างพลาดบ้างดีบ้างไม่ดีบ้าง รักในสิ่งที่เราเลือกนะครับ นี่คือความคิดทัศนคติของผู้ชายที่ชื่อซันวงศธร เดี๋ยวแอดดิวจะแกะ ความรู้สึกของซันให้ทุกคนได้ฟังกัน ความรู้สึกของน้องเนี่ย น้องต้องการแค่ความรักความเมตตา ในสิ่งที่น้องได้ทำลงไป ในสิ่งที่น้องได้ทำลงไปเนี่ยคือความรักในอาชีพของน้อง นะครับน้องกล้าตัดสินใจที่จะสวมบทพระเวสสันดรซึ่งเป็นบทที่หลายคนก็ไม่กล้าเล่น <laughs> เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันยากมันยากนะครับค่อนข้างยากแล้วก็บทท้าทาย ด้วยความที่เป็น ศิลปินมาก่อน ศิลปินช่องมากสีนะครับไม่ต้องมากสีละช่องเจ็ดอ่ะพูดเลยแล้วกัน เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเทรนน้องมาอย่างดีนะครับก่อนที่น้องจะเข้า สู่จอแก้วที่ผ่านมาเนาะ น้องก็ได้รับการ train เรียนเวิร์กช็อป acting นะครับน้องเลยมีความกล้ามีความมั่นใจ เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความมั่นใจเรียกได้ว่าหัวสมัยใหม่ นะเราต้องส่งเสริมนะครับคนที่หัวสมัยใหม่พัฒนาก้าวไกล นะเราต้องส่งเสริมแต่ไม่เปรียบเทียบนะฟังผมพูดนะท่านผู้ชมเราจะไม่เปรียบเทียบกับศิลปินคนอื่นนะครับถ้าเรารักในศิลปินของเราแล้วเราจะไม่เอาศิลปินของเราไปเปรียบเทียบกับศิลปินคนอื่นแน่นอน เพราะทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจ เหมือนกัน บางคนไม่ตั้งใจก็ช่างมันนะฮะแต่บางคนเขาตั้งใจไงอย่างน้องซันเนี่ยเขาตั้งใจอ่ะ เราส่งเสริมไหมครับส่งเสริม ส่งเสริมหนับหนุน support เนี่ยแหละคือสิ่งที่คนไทย ต้องการเห็นคนไทยด้วยกันประสบความสำเร็จมันคือความยินดี บางคนเนี่ยไม่ชอบอคติโอ้ยกูไม่ยินดีหรอกมันจะสำเร็จช่างมันเถอะมีแต่ความอิจฉาริษยาล้วนๆแต่ในใจคือ ลึกๆแล้วเออเขาก็น่ารักดีเนาะเขาก็หล่อดีเนาะเอออยากจะชื่นชมเขาแต่ด้วยความที่ว่ามันคีปลุกไงมันยังเกลียดมันยังไม่ชอบอยู่มันยังอยู่ฝั่งทางนู้นอยู่อะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> นะครับ ไม่เป็นไร แอดดิวจะบอกนะครับคนเราเนี่ยต้องเปิดใจ เปิดใจแล้วไม่อคตินะครับถ้าเราไม่อคติกับสิ่งที่เราเห็นตรงหน้าเนี่ย เราจะ พูดออกมาได้เต็มปากเลยว่านี่คือคนไทยที่มีความสามารถนี่คือคนไทยที่พัฒนาตัวเองนะครับ มนุษย์ทุกคนมีอะไรเหมือนกันหมด นะ แต่สิ่งที่ต้องเพิ่มเติมนั่นก็คือความขยันหมั่นเพียรอดทนวิริยะอุตสาหะพวกนี้มันต้องเพิ่มเติมตรงนี้เข้ามา ถูกไหม มีมือมีขามีเท้ามี ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยอ่ะ มันก็ต้องเพิ่มเติมเรื่องของศักยภาพซึ่งน้องซันเขามีไง เนี่ยเดี๋ยวพวกที่ไม่ชอบเนี่ยอิจฉาดิ้นตายละ เดี๋ยวดิ้นตายกันละทำไงดีอ่ะ ก็ปล่อยให้ดิ้นตายไป นะไม่ต้องไปสนใจ ซันเอ้ย ซันเดินหน้าอย่างเดียวเลยครับ พี่ดิวสนับสนุนน้องเต็มที่ support น้องเต็มที่สนับสนุน เอส เอ็น พี เต็มที่บอกเลยนะครับ น้องเนี่ย ได้ขอบคุณทางวัดแป้นทองขอบคุณบ้าน เอส เอ็น พี น้องก็ยังมีจิตใต้สำนึก ที่ทำให้พวกเราได้เล็งเห็นว่าเออโอเคน้องยังรู้สึกว่าน้องเนี่ย อาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ต้องขออภัยโอเคเรารับได้เพราะว่าทุกศาสตร์การแสดงทุกอย่างเนี่ย มันจะต้องมีการไหว้ก่อนถูกไหมครับอันนี้อดิวก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่เนาะไหว้ครูไหว้ไหว้ครูครอบครูอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่แน่ใจใครรู้ก็บอกทีแล้วกันเนาะเออมีการทำตรงนี้ก่อน แต่น้องซันเนี่ยเขาก็ยัง รู้ผิด รู้ชอบ รู้สำนึกรู้สึกตัวเออคนแบบนี้โอเคนะ คนแบบนี้แพรวๆน่าจะฝากชีวิตไว้ได้นะ <laughs> ใช่ไหมครับ น่าจะฝากชีวิตไว้ได้เพราะอะไรอ่ะ เพราะนี่คือลักษณะของผู้นำ ผู้นำต้องมีความกล้าแสดงออกกล้าตัดสินใจและก็กล้าคิดกล้าทำถึงเขาอายุยังน้อยน้องซันเนี่ยอายุยังน้อยแต่ถ้าเกิดได้พัฒนาไปเรื่อยๆจองไว้เลยนะแพรวๆอย่าปล่อยให้หลุดมือนะบอกเลยนะบอกเลยนะ สาวๆไม่ยกเขา เขาไม่ธรรมดานะบอกเลยนะ <laughs> จะบอกว่าแม่ยกเขารวย แม่ยกเขาทุ่มไม่อั้นครับ แม่ยกมีตังค์ มีเงิน มีตังค์ คนที่มาดูช่องแอดดิวเนี่ย ที่เข้ามาบ้านหลังเนี้ยบอกเลยว่ามีเงินทุกคน อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีตังค์นะครับ อย่าไปว่าเขานะ และครอบครัว เอส เอ็น พี เนี่ยเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆนะครับ เขาให้การสนับสนุนคนที่มีความสามารถเต็มที่ แล้วซึ่งแอดดิวได้เห็นโพสต์นี้นะจาก น้องซันวงศธรนะครับแต่โดย คุณพ่อธนาธรเนี่ยเขาแชร์มานะ แท้จริงแล้วเนี่ย มานั่งนั่งดูนั่งอ่านอยู่เนี่ย มานั่งวิเคราะห์เนี่ย ที่วิเคราะห์เนี่ยคือวิเคราะห์จากสิ่งที่น้องซันเขาเขาได้กล่าวโพสต์นะครับแต่คนที่แชร์คือพ่อน้องซัน คือคุณธนาธรเนี่ยแหละ คุณธนาธรก็เป็นพ่อที่ดีเด่นมากๆเลยนะถ้ายกรางวัลได้หรือมี โล่รางวัลก็อยากจะมอบถวายให้กับคุณพ่อน้องซันเลยนะนี่คือพ่อดีเด่นเลยเป็นพ่อที่อบอุ่นมาก พ่อแบบนี้หายากครับ ลูกไปได้ดีกำลังไปได้สวยงามในเรื่องของงานนะครับพ่อเต็มที่สนับสนุน โพสต์นะครับดันบวกบวกบวก พลังบวก นี่คือพ่อที่ดีครับ สุดยอดมากนะพ่อธนาธร แล้วก็ล่าสุดนะครับ เอส เอ็น พี ร่วมทำบุญกับทางวัดแป้นทองโสภาราม คลองสามวากทม ห้าพัน บาท ส่งบุญให้ทุกคนนะครับอ่ะอ่ะอนุโมทนาบุญหน่อยเร็วอนุโมทนาบุญสาธุ ห้าพัน บาทนะครับ น่ารักมากๆเลยทุกคนก็ร่วมอนุโมทนาสาธุเนาะเออเขารักของเขาอะแอดดิวบรรยายไปเล่าข่าวไปก็รู้สึกรักผู้ชายคนนี้มากรักในความสามารถรักในความที่น้องเขามี พัฒนาการแล้วก็ต่อสู้ มาอยู่กับแพรวพราวเขารู้นะว่าเขาต้องเจออะไรอะ มีดราม่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแพรวพราวไม่ใช่ระดับกะโหลกกะลานะฮะหมอลำ ที่ใครๆก็รู้จักกันแพรวพราวแสงทองอะมีใครไม่รู้จักมั่ง รู้จักหมด แต่น้องซันเขารู้ไงว่าเขาต้องมาเขาต้องมาเจออะไร เขาต้องมาเจออะไรที่มันเป็นดราม่าแบบเนี้ยแต่เขาก็ไม่แคร์ เพราะเขาเป็นตัวของตัวเองเขาเป็นในแบบของซันวงศธร นะครับเขาเป็นผู้ชายครับ จบนะครับโอเคครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับซันวงศธรและก็ ทีม เอส เอ็น พี นะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ